ปุ๊บอ่าก็สวัสดีทุกคนกันหนึ่งมาแล้วก็งหัวมาลีนไป25เอมกันนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นอีพีที่สองแล้นะครับผมนะอ่าช่วงนี้โปก็เริ่มหายไปแล้วนะครับผมนะอ่าตัวแอดมินเอาจริงอยู่ายละ่ะหายเล่นโปปุ๊บตาหายหมดอืมไปเจอโปเลยปากเสิร์ฟก็เจอมั่งแค่ตัวเดียวโดนดุมตายหืม โอเคเอ่อจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมนั่น let's go จับโอเคสวยนะเรียบร้อยตายออื้ yeah, yeah let's go Ain't the first with the curse, but the good first thing. that I wanna be better, not worse, man. It hurts. I'm on the yeah my words and I put them all together shirt, Cause I wanna have work. We put me in the dirt. Go far hmm, and <coughs> listen to my gì? words. Gonna be a star, <coughs> yeah. man, like a blur. When you're working this hard, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a back seat I'm passing anybody else who is laughing. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can match me. I'm at ask speed I got your girl and she and dancing hanging on my watch crash with me smash with me She's savage, she said she was cash money and she knows I'm the uh, i uh, i'm cold inside for all i have just to feel like kind of fight to one day จีจีละบ่อยอีกเ0 0าพันดูไปนันแหละอุ่มปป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 ปยดูปี่นปปปปอปปปปป่ปปปปปป้นปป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 นปปยปปปปปนปปมปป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 นปป อู้จะแตกจะแตกโดนแล้วโดนขึ้นแตกอ่าเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งโดนขึ้นตายไปแล้วเพื่อนเจ้าเจ้าเจ้างทุ่มกระดู โอเคเรียบร้อยปะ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 ปปปปปยขยับได้เฉยเรียบร้อยตายอีกหนึ่งชบจันหนึ่งคนดูดมาเลยแตกก็หนึ่ง เรียบร้อยตายไปจากเพื่อนใช่แ <c> ล <oughs> ้ว 8, ฮึหยุมาเก๊แสสวย GG ไปหนึ่งเราพัดอืเจวคุณมานี่จะเปิดเต็มทีสมดุลด้วยนะประเด็น Downloads of to the ground. to go and explore. Let explore? In. Oh, baby? I just want more. I want more. gotta my rock star. Yeah, that Yeah, is looking rock hard. Your rock hard. I would put her on the roster the roster, she keeps on doing me oh, no She doesn't take it so. She's putting on a show. เรียบร้อยเก้าพัวังเล่นเล่นเ่นนี่เล่นนั่นบอกไปทุกทุนั่นน่ะจะแตกก็ะแตกกอ๋อผลใครอะ่ะเฮ้ยนโนล้านไปเนะี่ยโอ้เรียบร้อยจีจีเดี๋ยผมเกอบโดนล้าอ่ะ <laughs> get time. Get time though, okay? nice. oh she lookin' straight from the city oh man she lookin' so pretty god damn i'd like to get Nail, okay? yeah. so big yeah. Yeah. Oh. Yeah. wanna stay oh. i oh. yeah. get it all i don't right, know oh. yeah now she, yeah. she want right, to

่าไปเรียบร้อยตายไปเพื่อนกโดนลัดว่ะมันจะตายเร็วโนลัดแน้นอนไม่โดนว่ะอู้หเก้าพันวยเพื่อนเอดละไหวผมได้แล้วเก้าขอบคุณนะเพื่อน บอกไอ้จุกบอกไอ้จุกเปันน่ะเล่นพักก่อนเล่นพักตามเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บตายอีกหนึ่งฮ่าาได้ดีไม่พ้นหรอกนะขึ้นฟ้าแน่นอนเ0 0จะเนแหนจิงด้วย เรียบร้อยตายก็พันกว่าตายเกี่ยวัปดุดอะค่ะนี่ไ้มาลีน่าพวกมาลีนไยเฮ้ยไม่ยุ่งทำไม My skills are getting sharper, so I'ma get charted Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded Get the party started, yeah, get the party started Yeah, so let me get up on yeah, it, You got me fucked up, I don't know what's up Pour that shit in my cup, rebound to turn it up Cool shit, up so ไปไงไอ้คขโบมัไหมีคอโบ้กับเก,บบบบกือบ,บแตกไปเไปเต็มตัวจิเลยมือนหนึ่งโอ้โหเป็นไงล่ะตัวสิบห้าดูยันไปด่านแล้วนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคบผมนะแบบการล่าข้างหัวมาเรียนไป2 5มน,นะคะผมนะอ่าตอนนี้ข้างหัวมาเรียนจุกหกเ3 6มน,นะคะผมนะ <c oughs> ล่ากระถิ่นได้เยอะเลยนะฮะก่อนกางเชื่อมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เดดตาด้วยผมก็นี้ไปครับไม่มา